อันนี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้ Hardware Wallet สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมเราก็อยู่กับเดือนใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมก็ใครที่หยุดอยู่บ้านนะครับผมมันเฝ้าดูข่าวกันนะครับผมว่าต่างประเทศเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกันนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็มีเรื่องของ Hardware Wallet นะครับผมที่ชื่อว่า Ledger นั่นเองนักต้มตุ๋นคริปโตใช้วิธีแบบเก่าจัดๆในการหลอกลวงผู้ใช้ฮาร์ดแวร์ Ledger ด้วยการขโมย seed phrase แบบใหม่ คือเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ว่าเขาส่งจดหมายมาที่บ้านแล้วก็มีจดหมายที่เขียนว่าอัปเดตความปลอดภัยแบบสำคัญ โดยสแกน คิว อาร์ Code และป้อน seed phrase ยี่สิบสี่ คำสำหรับในการกู้คืน อันนี้ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับ Ledger นะครับผมก็คือ Ledger เนี่ยจะเป็น wallet ตัวหนึ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์คล้ายๆแบบหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นคล้ายๆแฟลชไดรฟ์นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะเขียน seed phrase ไว้แล้วก็เวลาโอนเงินอะไรพวกนี้นะผมก็จะใช้ไอเนี้ยเสียบเข้าไปแล้วก็โอนเข้าไปข้อมูลจะอยู่ในนี้อารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งวิธีการขโมยเงินของเขานะครับผมก็ง่ายๆเลยก็คือถ้าใครรู้ seed phrase ยี่สิบสี่ คำตรงนี้ก็จะสามารถเข้าไปใน wallet ตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถขึ้นไปกู้รหัสผ่านตัวใหม่แล้วก็ผูกกับตัวใหม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นความน่ากลัวอีกอันหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาให้กัน แต่ว่าทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ทางด้านเทคโนโลยีเจคอบแฮนฟิลด์ก็ได้โพสต์ใน X เตือนว่ามีจดหมาย scam ส่งมาที่บ้านเขา และจดหมายดังกล่าวเนี่ยก็ปลอมแปลงเป็นจดหมายอย่างเป็นทางการจาก Ledger นั่นเอง ซึ่งสั่งให้เขาอัปเดตความปลอดภัยที่สำคัญโดยสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ป้อน seed phrase ยี่สิบสี่ คำนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนียนเลย แล้วทีนี้ Ledger ก็ได้ตอบมาว่าคุณน่ะถูกต้องแล้ว โดยยืนยันว่าจดหมายดังกล่าวนั้นเป็นจดหมายปลอม วิธีการเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเป็นการ phishing นั่นเอง คือการ phishing เนี่ยหมายความว่าเป็นการหลอกให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ถูกสวมรอยกันไปนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Ledger เนี่ยจะไม่ขอ seed phrase ยี่สิบสี่ คำจากคุณ และบริษัทย้ำว่าให้ผู้ใช้นั้นไม่ไว้วางใจข้อความที่ไม่พึงประสงค์หรือบุคคลอื่นอ้างว่าเป็นตัวแทนของ Ledger ซึ่งสมาชิกชุมชนก็สงสัยว่าทำไมการหลอกลวงครั้งนี้น่ะมันถึงได้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันเกิดจากการละเมิดข้อมูลของ Ledger ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งข้อมูลส่วนตัวลูกค้ากว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ราย รวมถึงอีเมลที่อยู่บ้านถูกรั่วไหลไปทางออนไลน์ และเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมก็ทำให้ตามมาเรื่องของการ phishing จำนวนมาก รวมถึงแคมเปญที่ส่งอุปกรณ์ Ledger ที่ถูกดัดแปลงเพื่อติดตั้งมัลแวร์อีกด้วยเช่นกันนะครับผมนะก็เป็นเรื่องของข้อมูลรั่วไหลนะครับผมใครที่ซื้อ hardware wallet แล้วเก็บเงินไว้เยอะๆเนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนก็แล้วแต่ แล้วเจอจดหมายแบบนี้อ่ะถ้าเทียบกับข้อมูลธนาคารนะครับผมก็ทำการ ล็อกอินผ่านเว็บไซต์ที่มี คิว อาร์ Code นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมซึ่งทางธนาคารก็ไม่ได้ส่งจดหมายในลักษณะแบบนี้มาอย่างแน่นอนนะครับผมก็ต้องระวังไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรพวกนี้นะผมก็ให้ไปติดต่อผู้ให้บริการ Hardware Wallet โดยตรงดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องฝากเน้นย้ำเน้นเตือนกันไว้ด้วยนะผมสำหรับคนที่อยู่ใน cryptocurrency นะครับผมก็ต้องระวังเรื่องของการ phishing เรื่องของการกรอกรหัส seed phrase อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วใต้ description เราก็มี Trust Wallet นะครับผมสามารถเข้าไปลองใช้กันดูได้นะครับผมแล้วแนะนำว่า seed phrase นั้นเขียนเป็นกระดาษแล้วเก็บไว้ในเซฟ หรือมันจะมีเรื่องของ plate เหล็กอะไรพวกนี้นะผมที่สามารถสแตมป์เป็นคำพวกนั้นได้นะก็ต้องเก็บไว้แบบนั้นดีกว่านะครับผมอ่ะโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม